ทำไมเขาบอกว่าหมากับแมวไม่ถูกกันอะทั้งที่เด็กๆรักพี่เจโปจะตาย
รู้ไหมทำไมน้องเด็ก
ไม่เยอะ
เพราะกูเกลียดไงเหี้ย น้องเด็กน้องเด็กพี่มีที่หนึ่งอยากพาน้องเด็กไปมากเลย
ไปแต่จะไปไหนเหรอ
นี่ไงปากซอย
ไปทำอะไรปักซอยเหรอ
ไปรถชนมึงตายไงเหี้ย
พี่เจโปพี่เจโป
เสือก
พี่เจโปพี่เจโปเด็กๆวาดรูปหน้าพี่เจโปมาให้
ไหนอะ
นี่ไง
เออน่ารักน่ารักงั้นเดี๋ยวพี่วาดหน้าน้องเด็กมั่ง
เย่เย่
อ้าวเสร็จแล้ว
ไหนไหนพี่เจโป นี่มันรูปส้นตีนไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่ไงไอ้หมาหน้าส้นตีน
พี่เจโปพี่เจโปข้างนอกมีใครไม่รู้น่ากลัวมากเลย
ไม่ต้องกลัวไอ้น้องเอ็งไม่รู้ซะแล้วว่าพี่โหดแค่ไหน
โอ้พี่เจโปเทพไปเลย
พี่เนี่ยเคยติดคุกอยู่สวนสัตว์เชียงใหม่มา10 ปี
พี่เจโปอายุแค่2 ขวบเองนี่
เอ็งเห็นหนวดเขาพี่ไหมล่ะนี่